หรือเปล่าคะ 42 ค่ะลูกค้า Hyundai ค่ะลูกค้า Stargazer นะ 1.8 X คันนี้เลย IVT ค่ะลูกค้า Airbag ABS มี High สีขาวไปเลย ปี 24.24 เครื่องคันนี้ 1,500 ซีได้เกียร์ออโต้ค่ะลูกค้า รับประกันมั่นใจไปเทเลขไมล์เพียง 4,600 กว่ากิโลค่ะลูกค้าต่อเฉพาะพรบมีค่าพรบอยู่ที่ 966 บาท 21 สตางค์เช็คทำบริการได้ โครงสร้าง 5 ดาวเครื่องยนต์ 5 ดาวห้องโดยสาร 4 ดาวพร้อมใช้งาน ราคาเปิดอยู่ที่ 400,000 บาทค่ะ
400,000ค่ะ
มาเลยค่ะ เปิดได้เลยขอบคุณค่ะออนไลน์ตอนนี้
มาไล่
30 สนแบบราคามาก่อนแล้วค่ะลูกค้า 402,400 บาทไปต่อไปได้ค่ะปิดได้เลยซื้อเลยไม่ต้องรอเดี๋ยวจะพลาดค่ะ 6,000 8,000 ไปต่อมาไปเลยค่ะ 408,000 1012 ล้านหักสู้ต้องยกเลยค่ะลูกค้า 4,000 6,000ไปต่อค่ะ 416 ไปต่อราคาต่อมาราคาไปต่อไหมคะ41618 ขออีกไม้ขออีกไม้ราคาไปต่อไหมคะ
อะไร
0820 สู้มาตามมาติดๆค่ะลานหักสู้ต้องยกเลย 2,000ราคาสู้402ราคาไปต่อ 424 สู้มาบิดเลยค่ะ404ราคาไปต่อบิดเลยค่ะ424 ไปต่อราคาไหมคะ424,000ค่ะ424,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
6,000 ตามมาขยับราคามาราคาไปต่อลูกค้าขอ 43 เลย 43 ใหม่ไหม428ราคาตามมายังไม่ยอมขออีกไม้ขออีกไม้สู้ต่อบิดตามราคาได้ 428,000 ราคาตอนนี้ 30 อย่างสู้ไม่ยอมค่ะ430ราคาไปต่อไปเลยค่ะ412,000 ยังตามมาค่ะลานหักสู้ต้องยกเลยนะคะ 4,000 ราคาสู้ค่ะ44ราคาไปต่อบิดได้เลยค่ะลูกค้า 424,000 424,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
424,000 นับสอง 6,000 ตามมาตามมาติดลูกค้า
นับสอง
8,000 ใหม่ไหมหากได้ 40 ก็ตามมาได้ 426ราคาไปต่อ 436,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
438,000 ขยับมาลูกค้าอีกสมัยขอ 40 ขอบคุณมากค่ะ40ราคาไปต่อบิดได้ไปเลยลูกค้าซื้อได้เลยไม่ต้องรอเดี๋ยวจะพลาดนะ40ราคาไปต่อ 2,000 ยังตามมายังไม่ยอมค่ะลูกค้า 442 ราคาสู้ 442,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
442,000 นับสองมากกว่านี้บิดได้เลย4ซันราคาไปต่อตอง4สู้มาราคาไปต่อหากสู้บิดมา44ราคาไปต่อ
นับสอง
444,000 ราคาตอนนี้ 444,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
444,000 นับสองมากกว่านี้บิดได้เลยสู้ได้เลยไม่ต้องรอเดี๋ยวจะพลาดนะคะ
นับสอง อะไร
6,000 ตามมาลูกค้า 4850 ไปเลยไหมคะ48 ยังสู้ขออีกไม้ขออีกไม้ราคาไปต่อไหมคะ48ราคาตอนนี้ 448,000 ราคาตอนนี้เข้ามาแล้วบิดเลยขอ 50 ลูกค้าขอบคุณมากค่ะ450ราคาไปต่อไปเลยค่ะ450ไปต่อราคาไหมคะหากสู้ได้สู้เลยลูกค้า 2,000 ยังไม่เอาแบงสู้มาลานหักสู้ต้องยกเลยนะคะลูกค้า452ราคาไปต่อไหมคะ412,000 412,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
412,000 นับสอง
สอง
4,000 ตามมา 6,000 ตามต่อลูกค้าอีกสมัยขอ46ไปไหมคะหากไว้ตามมานะ456,000ราคาตอนนี้456,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
456,000 นับสองมากกว่านี้สู้ให้ไวยกให้ทันนะ
นับสอง
458,000 บาทอีกสมัย60ขอบคุณมากค่ะก็ยังไม่ยอมค่ะเจอสู้ราคาไปต่อ410,000ราคาตอนนี้ 2,000 ยังสู้ลานหักสู้ยกได้ค่ะลูกค้า462,000 464,000 ยังตามต่อค่ะ464ราคาไปต่อ464,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
464,000 นับสอง 6,000 ตามมา
นับสอง
8,000 ไปแล้วลูกค้าขอ70ขอ70อีกสมัยหักไหวสู้ได้เลยกดได้เลยค่ะลูกค้า468 468นะคะตอนนี้ 468,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
468,000 นับสอง
อะไร
70อย่างสู้ต่อไม่ยอมค่ะ470ตามมาไหมคะ472,000ยังตามต่อค่ะ472ไปต่อ472,000 นับหนึ่ง 472,000 นับสองมากกว่านี้สู้ให้ไวยกให้ทันไม่ต้องรอเดี๋ยวจะพลาดนะคะ472,000
นับหนึ่ง นับสอง
บาทออนไลน์ราคาตอนนี้ 4,000 ก็ยังตามมาค่ะ474ราคาไปต่อ 6,000 ยังสู้ลูกค้า7880ไปเลยไหมคะ78สู้อีกสมัยขอ80ขอ80พอจะไหวไหมคะ478 478ราคาตอนนี้ 478,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
478,000 นับสอง
อะไร
480 ก็ยังสู้ไม่ยอมราคาไปต่อราคาไปต่อไหมคะ480ราคาไปต่อ 482 ยังไม่ยอมตามมาค่ะลูกค้า484ราคายังสู้หากสู้ไว้ราคาไปได้ลูกค้าราคาไปได้นะปี 24 นะคะ 86 ไปต่อ88ไปเลย ขอ 90 หากไว้ตามมาราคาไปต่อไหมคะ486 488ราคาสู้ขออีกสมัย 90 ไปเลย 90 ไปเลยไหมคะ488ราคาตอนนี้หากไว้บิดมาตามมาราคาไปต่อไหมคะ 90 ยังสู้หรือว่าเลข5ท้วนจะมาไหมคะหากไว้ตามมา490 490ราคาไปต่อไหมคะ 2,000 ยังสู้เลข
ออนไลน์
5 ได้อยู่แล้วเลข 5 มาเลยได้อยู่แล้วค่ะลูกค้า492 492ราคาตอนนี้492,000 492,000นับ1 492,000นับ 2 แล้วตอนนี้
นับหนึ่ง นับสอง
4,000 ตามมาก็ยังสู้ลูกค้าเลข 5 ได้อยู่แล้วกดมาเลยค่ะ494ราคาไปต่อ494ราคาตอนนี้ 6,000 ยังสู้ 8,000 มา 8,000 แล้วลูกค้าขอเลข5ขอเลข 5 เลข 5 เลขกลมๆเลขสวยๆลูกค้าราคาไปต่อไหมคะ498 498ราคาตอนนี้ 498,000 นับ1 400,000 500,000 บาทราคาไปต่อ
นับหนึ่ง
500,000 บาทราคาไปต่อ 500,000 บาท 500,000 บาทนับ1 500,000 บาทนับ2 2,000ขอบคุณมากค่ะราคาสู้ค่ะ502,000ราคาสู้ต่อค่ะ502,000นับ1 502,000นับ2มาของนี้ไหมคะมาของนี้กดต่อราคามาได้ยกได้เลยนะ
นับหนึ่ง ออนไลน์ นับหนึ่ง สอง
502,000 บาทที่ออนไลน์ 30507 502,000 บาทตอนนี้อยู่ที่ออนไลน์ค่ะ นับ 3หายค่ะ
ตัวขายนะคะ 52,000 บาท ลูกค้าออนไลน์ปั๊บเลย30507 30507 นะประมาณ 52,000 บาทอะไรได้ไปขอบคุณนะคะ